สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศูนย์รวยทรัพย์ นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะนำเสนอสูตรเด่นคู่คี่10หน่วยล่าง ตัด3สูตรนะคะ คู่คี่10หน่วยล่างตัด3สูตรจะเป็นอย่างไรนะคะ รอบที่ผ่านมาสูตรของเราเข้าไหมเอ่ย ฮะ คู่คู่มาเห็นไหม ดิฉันไปเน้นคี่คู่เพราะว่าคิดว่า รอบที่ผ่านมาเขามาคู่คู่แล้ว รอบนี้จะไม่มาอีกคู่คู่ว่าซานอะไรก็เกิดขึ้นได้เห็นไหมดิฉันบอกแล้ว6 6มาเลยคือสถานะของเขานะคะมีคี่คู่และก็คู่คู่ คู่คู่มาค่ะทุกท่านค่ะ6 6มาเฉยเลยอะ เฮ้ย เนี่ยดูสิ คี่คู่คู่คี่คี่คี่คู่คู่ ปะโต คิดผิดถนัดเลย เดี๋ยวเราจะมาดูรอบนี้กันดีกว่านะคะรอบนี้จะเป็นยังไงจะได้เลขอะไรไปใช้นะคะ ในเด่นคู่คี่10หน่วยล่างตัดกันอยู่3สูตรนะคะถ้า2สูตรนี้เป็นอะไรที่แบบไม่ขาดแต่ถ้าเป็น3สูตรเนี่ยขาดปุ๊ดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube และเพจใน Facebook กันก่อนดีกว่านะคะทุกท่านนะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตาม กดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะมา เราจะมาลุยดูนะคะสำหรับสูตรเลขของเรานะคะขอให้มาคี่คู่นะ รอบนี้1กันยาไปใช้16กันยา สูตรที่1ก็คือใช้หลักหน่วยล่างนะคะหน่วยล่างคือเลข1สูตรที่2 10ละ10ที่2นะคะก็คือเลข9สูตรที่3ก็คือเลข9ในหลัก10ที่3นะคะ ผลปรากฏว่า1ก็คือคี่ก็1 3 5 7แล้วก็9นะคะ ส่วน9คี่เหมือนกันก็1 3 5 7 9สูตรที่3คี่อีก1 3 5 7แล้วก็9ผลปรากฏว่าตัดออกมาเนี่ยถ้ามาแบบนี้คี่คี่ คี่คี่ยืนรอเลยนะคะแบบนี้นะ แต่จะว่าไปก็ไม่ใช่เต็มซะทุกอย่าง อาจจะมาทั้ง คี่คี่แล้วก็คี่คู่ได้นะคะ อ่ะผลปรากฏว่า ตัวเลขที่ออกในงวดวันที่16กันยานะคะ รางวัลที่1ออก3 2 0 8 1 2 2ตัวล่างออก4 6ค่ะ สลบศพสีชมพูเลยนะคะทุกท่านนะ คี่คู่มีที่ไหนมีแต่คู่คู่เลยทีนี้รอบนี้นะคะ เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กโรงเรียนจีนไปเลยไม่มีเลยนะคะกลายเป็นคู่คู่ สูตรหลุดทั้ง3สูตรเป็นอะไรที่แบบ เหลือเชื่อมากนะคะไม่มีมาเลย สูตรนี้เขาเดินดีมากนะทุกท่านนะปกตินี้เขาจะไม่ค่อย หลุดสุ่ม4สุ่ม8สุ่ม9นะคะทุกท่านนะ จะไม่ค่อยหลุดพร่ำเพรื่อนะคะ สูตรนี้นะ สูตรนี้ใช้นานมากแล้วนะคะ ไม่ค่อยหลุดไม่หลุดพร่ำเพรื่อเอาง่ายๆนะคะสำหรับสูตรนี้ เดินดีใช้ได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะมาดูกันต่ออยากหลุดก็หลุดไปมาดู16กันยาไปใช้1ตุลานะคะ สูตรที่1ใช้หลักหน่วยล่างนะคะคือเลข6สูตรที่2ใช้หลัก10ที่2นะคะก็คือเลข3สูตรที่3คือ หลัก10ที่3คือเลข4ค่ะ6คือคู่คู่ก็จะเป็น0 2 4 6แล้วก็8คี่เลข3เป็นคี่ก็คือ1 3 5 7แล้วก็9สูตรที่3เป็นเลขคู่อีก0 2 4 6 8ผลปรากฏว่ามาในแนวนี้ คู่คี่ได้นะคะคู่คี่ อีกอันนึงก็คือคู่คู่ แต่ดิฉันคิดว่าเขาไม่มาอีกคู่คู่ เสียใจด้วยค่ะเขามาคู่คู่อีก1ตุลาคม66นะคะรางวัลที่1ออก7 2 7 2 0 2 2ตัวล่างออก66เลยพระเจ้าประคุณรุนช่อง มาคู่คู่ ที่เราวางไว้อะนะคะงวดที่ผ่านมาเห็นไหม วันเนี้ย1ตุลาเนี่ยออกคู่คู่ค่ะ เป็นอะไรที่แบบ เหลือเชื่อ เนี่ยค่ะ สูตรที่2หลุดนะคะ take care นิดนึง เขาจะได้เดินไปกับเรายาวๆนะคะ เดินไปด้วยกันยาวๆจับมือกันไปยาวๆนะคะเหมือน คุณพี่อริสาไม่ต้องซีเรียสนะคะ มาไม่มาไม่มีใครทราบนะคะไอ้ที่ว่าดับศูนย์ทุกหลักอะ คือเลขดับที่คุณพี่แบ่งปันมาตลอดอะไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องไปซีเรียสดิฉันไม่ได้คิดอะไรเลย ดิฉันเข้าใจนะคะสูตรก็คือสูตรนะคะมีเข้ามีหลุดอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ขอบพระคุณมากๆอยู่แล้วที่มาแบ่งปันพวกเรานะคะคุณพี่อริสาไม่ต้องซีเรียสนะคะอย่าซีเรียสนะคะมาเรามาดูกันต่อนะคะขอบพระคุณด้วยซ้ำที่มาแบ่งปันทุกงวดเลยนะคะขอบพระคุณ แล้วก็เข้าดับเอาอยู่ทุกรอบเลยนะคะมีรอบนี้แหละตัวเลขของดิฉัน กลายเป็นมา0มา9มาอะไรกันไปเต็มไปหมดเลยตัวมีแต่เลขดับมานะคะแต่ ก็สามารถดับเอาอยู่ได้เช่นกันมันก็ไม่แน่เสมอไปที่ว่าจะดับไม่อยู่นะคะ เรามาดูกันนะคะทีนี้เรามาดูกันเราก็ต้องตีความไปทั้งหมดว่าเขาอาจจะมาได้อะไรประมาณนี้นะคะเพราะไม่มีใครทราบเนาะ มาดูในรอบดีเดย์1ตุลาไปใช้16ตุลาคมนะคะทุกท่านนะ เดี๋ยวจะบอกว่าอุตส่าห์มาแบ่งยังจะมาว่าอย่างง้นอย่างนี้ไม่ใช่นะคะดิฉันไม่ได้ว่าคุณพี่นะแค่บอกว่า ถ้าเผื่อใครชอบ0ก็จัดไปได้อะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่า202เนี่ยมันมีทั้ง0มีทั้ง2และ0กับ2รอบนี้ก็รู้สึกว่าจะเดินแบบโปเล้งโปเล้งติดกันมาเทพทุกสูตร ถ้า0ดับเอาอยู่นี่โคตรเจ๋งเลยนะคะรอบนี้นะ สุดยอดจริงๆนะคะมาเรามาดูกันต่อนะคะหน่วยที่หน่วยล่างนะคะเลขหน่วยล่างคือเลข6เป็นเลขคู่10ที่2นะคะก็คือเลข2เลขคู่อีกแล้ว บาโถ10ที่3ก็2ก็คือเลขคู่อีกแล้ว เอาแล้ว มาแบบนี้นะทุกท่านนะ ตัวเลข คู่คู่คู่หมดเลย0 2 4 6แล้วก็8 0 2 4 6แล้วก็8 0 2 4 6แล้วก็8ผลปรากฏว่า สูตรที่2นี้ผิดนะคะสูตรที่2ผิด คือมาคู่คู่แล้วรอบนี้ล่ะพี่จ๋า เกิดอะไรขึ้นนะคะพี่จ๋า คู่ทั้งหมดทั้งมวลเลยใน3สูตร อันดับแรกที่เราต้องจับตามองคือคู่คู่ค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วอีกชุดหนึ่งก็คือ คู่คี่หรือคี่คู่ได้นะคะ เป็นคู่คี่หรือ คี่คู่ก็สามารถมาได้นะคะ ถ้าผิดหมดคือคี่คี่มาเลยถ้าผิดหมดนะคี่คี่เดินเลยนะคะทีนี้นะ แต่ จะเป็นอย่างไรนะคะทุกท่านต้อง ใช้วิจารณญาณให้ดีๆนะคะรอบนี้ตัวเลขแบบ มันไม่หนีไปไกลหรอกนะคะทุกท่านนะไม่หนีไปไกลนะคะ เด่นคู่คี่10หน่วยล่างนะคะชุดนี้เด่น คู่คี่10หน่วยล่างนะคะ นี่คือโจทย์ของเรานะคะ แล้วตัวเลขของเราจะมาในลักษณะใด แต่ถ้าเป็น1กับ0ก็จะกลายเป็นคู่คี่คี่คู่เด้ ถ้า1กับ0มานะจะเป็นคี่คู่ มาในลักษณะคี่คู่นะคะ คี่คี่ คี่คี่เป็นไปได้ไหม อาจจะเป็นไปได้แต่น้อยนะคะ คี่คู่เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะคะ50ก็คี่คู่ คู่คู่ คู่คู่แล้วก็คี่คู่นี่ก็เป็นไปได้หมดนะคะทุกท่านนะสามารถเป็นไปได้หมด เห็นไหมคะ จะเป็นคู่คู่ก็ได้ ถ้าเขาออกนะเขาจะออกนะก็สามารถออกได้หมด นะคะคู่คี่เลย ตัวเลขของเราก็จะมาในคู่คี่มากกว่านะคะลักษณะถ้ามา10เนี่ย แล้วก็5 6 7เนี่ยก็คือ5กับ7นี่ก็คี่8ไอ้9ก็คี่แล้ว ก็จะเป็นคี่คี่คู่ คี่คี่แล้วก็คี่คู่นะคะที่มา แต่ก็ ห้ามพลาดนะคะในชุดนี้ห้ามพลาด นะคะรอบนี้มีให้เห็นมีให้เฮมีให้ฮากันแน่นอนนะคะ มีให้เฮให้ฮากันแน่นอน ขี้คู่คู่ขี้ คู่คู่ถ้ามาอีกก็คงแบบ สุดยอดอะถ้ามาอีกจะเป็นยังไงนะคะ ถ้ามาอีกที่จะมาได้ก็จะเป็น 8008นี่เนี่ย ถ้าเกิดมานะ80ก็มีสิทธิ์มาได้นะ นี่80 60นะคะ จะมี80กับ60นะถ้ามาคู่คู่นะคะที่จะเดินมาได้ ถ้ามาคู่คู่นะ จะมีคือ80 60นอกนั้นก็จะเป็น คี่คู่ไปนะคะถ้ามาก็เป็นคี่คู่ไป เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดูอีกชุดหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดับหลัก10หลักหน่วยล่างนะคะเดี๋ยวเรามาดูในชุดนี้ ชุดนี้กลายเป็น01เด้ไม่ใช่10คู่คี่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 8อยู่หลักหน่วย2 0 2 3 4 0หลัก10ในชุดนี้0หลัก10อย่างเงี้ย ไม่น่าจะได้นะคะถ้ามาก็จะมาอยู่หลักหน่วยมากกว่า ถ้าหลักหน่วยดับก็คือ0กับ0เนี่ยเหรอ จะดับเอาไม่อยู่นะเหรอ โอ้ เพราะสูตรนี้เขายังไม่หลุดเลยนะคะที่ทำมาเนี่ย ยังไม่หลุดเป็นสูตรใหม่ยกใหม่นะคะทุกท่านนะชุดใหม่ อ่ะตามนี้แหละทุกท่านตามนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นคู่คู่68ก็น่าสนนะเอ้ยไม่ใช่เลขล่างเลขล่าง68แต้ม4เนาะ ก็มีเหมือนกันนะ มีแต่64 84แล้วก็68ไม่มีนะคะ อ่ะ ก็ถ้าจะมาก็จะเป็น ก็แทบจะเป็นไปได้หลายๆตัวนะคะ58ก็ได้67ก็ได้นะคะ เอ้า 6 1 7 1 8 1 9 1ตัวนี้ก็ชนนะเนี่ย 6 1 9 1 1 1 ที่ในชุดนี้นะคะเนี่ยนี่ อยู่ในชุดนี้นี่6 5 6 8 9นี่5 6 8 9จะเป็น5 6 9 5 6แล้วก็9นะคะ ดิฉันก็ลืมดู จะประมาณนี้นะคะทุกท่านขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง รวยๆเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะรอบนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะทุกท่านนะ คู่คี่คี่คู่ ตัวเลขก็จะมาประมาณนี้นะคะถ้าคู่คู่มาอีกเราก็ ไม่ทราบว่า ถ้าคู่คู่มาก็จะเป็น80 80 86ถ้ามาคู่คู่อีกนะเพราะว่ามันมีแต่เลขคู่ อ่ะสวัสดีค่ะกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกท่านนะ เดี๋ยวดิฉันจะหาสูตรดีๆเด็ดๆมาให้ดูอีกนะคะขอให้โชคดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ